สวัสดีครับ สัปดาห์นี้ Apple ปล่อย iOS สิบเจ็ดจุดสี่ RC หรือ Release Candidate ที่เป็นเบต้าสุดท้ายมาให้อัปเดตกันแล้วครับ โดยปล่อยออกมาทั้งเวอร์ชันสำหรับ Public Beta และ Developer Beta พร้อมกันเลยครับ สัปดาห์หน้าถ้าไม่มีอะไรเลื่อน เราน่าจะได้อัปเดตเป็น iOS สิบเจ็ดจุดสี่ ตัวเต็มกันแล้วครับ สำหรับเพื่อนๆที่ติดตั้ง iOS สิบเจ็ดจุดสี่ เวอร์ชัน Beta แล้วต้องการอัปเดตเป็น iOS สิบเจ็ดจุดสี่ ตัวเต็ม แนะนำว่าให้ข้ามเวอร์ชัน RC นี้ไปก่อนนะครับ แล้วไปรอติดตั้งเวอร์ชันเต็มเลย เพราะถ้าติดตั้งเวอร์ชัน RC นี้ไปแล้ว แล้วเวอร์ชันเต็มที่จะปล่อยออกมา มีหมายเลขบิลเดียวกับเบต้าสุดท้ายนี้ เมื่อเช็คการอัปเดตจะไม่แสดงเวอร์ชันเต็มขึ้นมาให้อัปเดตแล้วนะครับ เพราะเป็นตัวเดียวกันนั่นเอง ถ้าต้องการติดตั้งเวอร์ชันเต็มทับเข้าไป ต้องไปดาวน์โหลดไฟล์เฟิร์มแวร์จากอินเทอร์เน็ตมาติดตั้งผ่านคอมพิวเตอร์นั่นเองครับ สำหรับเบต้าสุดท้ายนี้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง มีอะไรใหม่แก้ไขบั๊กอะไรบ้าง เราไปชมกันเลยครับ สำหรับ iOS สิบเจ็ดจุดสี่ รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ นอกเหนือจาก iOS สิบเจ็ดจุดสี่ RC แล้ว วันนี้ Apple ยังปล่อย iPadOS สิบเจ็ดจุดสี่ RC macOS สิบสี่จุดสี่ Beta ห้า tvOS สิบเจ็ดจุดสี่ Beta ห้า visionOS หนึ่งจุดหนึ่ง Beta สี่ มาให้อัปเดตกันด้วยครับ แต่ในวันนี้ไม่มี watchOS มานะครับ สำหรับการอัปเดตครั้งนี้บน iPhone สิบห้า Pro Max ขนาดไฟล์ในการอัปเดตจาก Beta สี่ เป็น RC Beta สุดท้าย อยู่ที่ หกจุดสี่หก กิกะไบต์ เพราะจะติดตั้งทับ iOS เดิมที่มีอยู่ในเครื่องทั้งหมด เราไปอัปเดตกันเลยครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้มีอะไรใหม่แก้ไขบั๊กอะไรบ้าง ไปชมกันเลยครับ ภายหลังการอัปเดตหมายเลขบิลใหม่ของ iOS สิบเจ็ดจุดสี่ RC Beta สุดท้ายคือ สองหนึ่ง อี สองหนึ่งเจ็ด สำหรับเวอร์ชันเต็มถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ไม่มีอะไรเลื่อน สัปดาห์หน้าผู้ใช้ iPhone ทั่วโลกก็น่าจะได้อัปเดตกันแล้วครับ การอัปเดตในครั้งนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลักๆใหม่แล้วครับ มีการแก้ไขบั๊กเพียงเล็กน้อย เพราะตัวเต็มจะมาในสัปดาห์หน้านี้แล้ว มาเมื่อไหร่เพื่อนๆติดตามรีวิวจัดเต็มและการทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่ได้ที่ช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวนี้ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ